สำบายดีพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เข้าป่าหาต่อคือเก่าพี่น้อง มาหาต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาพ้อแล้ว แต่ว่าฮังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง อยู่สูง ก็สิขึ้นไปตัดลงมาพี่น้อง มาเอาต่อนำกันพี่น้องเอ้ย ตัดลงมาจั่งสิให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันอยู่สูง บ่มีผู้ถ่ายให้พี่น้อง ถ่ายเองเอาเองพี่น้อง มาลุ้นนำกัน มื้อนี้สิได้จักฮังพี่น้อง มาเบิ่งฮังต่อพี่น้อง มาเบิ่งฮังต่อ โอ้ย สูงคักพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา ขึ้นไปตัดเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สวยงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าฮังบ่ค่อยใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นฮังต่อไปพี่น้องมา ตอนนี้ก็มาพ้ออีกฮังหนึ่งพี่น้องเอ้ย อยู่ในกอไผ่พี่น้อง ก็ฮังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยอีกฮังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮังบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ไปลุ้นฮังต่อไปพี่น้องมา ก็มาพ้ออีกฮังหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย สูงคักพี่น้อง เบิ่งฮังใหญ่อยู่พี่น้อง แต่มันสูง สิขึ้นไปเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ลงมาจั่งสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฮังมันสูง ก็เอาไปแล้วฮังหนึ่ง ฮังนี้ก็สิขึ้นไปเอาไฟเผาพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ตกลงมามุ่นเมิดพี่น้องเอ้ย อยู่สูงคัก เบิ่ง เฮ้ยมุนหมด ไปลุ้นห้างต่อไปพี่น้องมา ตอนนี้ก็มาพออีกห้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ยสวยงาม ได้มาอีกห้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นห้างต่อไปพี่น้องมา อยู่เทิงกอไผ่อุ้ยสูงคักพี่น้องเอ้ย สิขึ้นไปเอาไฟเผาเอาพี่น้อง บ่ได้ใส่ชุดขึ้นไปเพราะว่าใส่ยากพี่น้องเอ้ย มันมีน้ำหลาย ลงมาจากสิไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นไปเผาเอาไฟเผาก่อนพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ได้มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวยงามพี่น้องตกลงมาจากกอไผ่ แตกหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย ไปติดตามห้างต่อไปพี่น้อง มาพ่อต่อหลุมพี่น้องเอ้ย แม่ก็บ่หลายไปได้พี่น้อง ห้างก็คือสิบ่ใหญ่ไปได้ดอกพี่น้องเอ้ย มา ลุยกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยต่อหลุม โอ้ยเบิ่งตัวอ่อนสวยงาม แต่ว่าหางบ่ใหญ่พี่น้องหางบ่ใหญ่ เป็นหางสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับการหาต่อมื้อนี้ก็ได้บ่หลายไปได้พี่น้อง ก็สิได้กลับบ้านเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยไปแล้วเบิ่ง ตะกร้าข่อยเพหมดแล้วโอ้ย เพหมดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวผู้อยู่ต่างประเทศก็ขอบคุญขอบคุณคือกันเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีตลอดไปไปก่อนพี่น้องสบายดี